ว่าเลี้ยวไปทางหนึ่งก็ซ้ายเลี้ยวไปทางหนึ่งก็ขวาเอาจังซี่พี่น้องผมสิแนะนำ ผมสิบอกเป็นความหูเด้อ การสิบอกว่าบ้านใดอยู่ฝั่งใดฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ให้หันหน้าไปน้ำไหลไปทางใดให้หันหน้าไปทางนั้น หันหน้าไปทางน้ำไหล ยังบันแดงอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาแม่น้ำซี่ น้ำซี่มันไหลไปปุ่นเขาก็หันหน้าไปทางนั้น เขาก็สิได้ฮู้ว่ามันอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาอย่าสิไปหันไปทั่วทีบเลยไม่หรอ คันซั่นมันก็คือสิบอก คือผมขับรถไปกรุงเทพเนาะผมก็แฮงขับบ่เก่ง อันผู้อยู่ทางหลังก็หันหลังพิงกระจกทางหลังนะ คันไปหอดซอยก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ผมก็เลี้ยวปั๊บโลด บ่แม่นซ้ายทางนั้นเขาว่า ซ้ายทางไหนซั่นน่ะว่าอันผู้นั่งหันหลังเงื่องใส่กระจกนี่สิซ้ายเพิ่นละอยู่พุ่น ผมก็เลี้ยวไปพุ่นแล้วซ้ายผม นี่ล่ะแม่น้ำซี่อยู่ฝั่งบันแดงอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาแม่น้ำนี่ล่ะให้หันหน้าไปทางน้ำไหล ไหลไปทางไหนหันไปทางนั้นเขาสิได้ฮู้ว่ามันอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวาอันนี้เป็นหลักสากลเด้อ ห้ามตอบให้มันถูก บ่แม่นผู้หนึ่งหันไปทางพุ่นผู้หนึ่งหันไปทางพี่ บ่ซ้ายก็ขวานี่ล่ะผู้หนึ่งว่ามันก็แม่นมันก็มีสองข้างเท่านั้น บ่ซ้ายก็ขวา เนาะเฮาไปนครพนมเฮาก็สิได้ไปเห็นฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงแต่ก่อนเป็นของประเทศไทยคือท่าน ลาวีท่านพระอาจารย์ลาวีเพิ่นว่าเด้มันเป็นของไทยเฮาหมด มันเป็นของไทยเฮาปานนั้นเขายังมาเถียงเอาเขาสิว่าเอาหนองคายเอานี่ไปประเทศเขาอีกเดี๋ยวนี้เขาพ่วมสิล่มจม